สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกมลวรรณ พระสว่าง วันนี้จะมานำเสนอร้านอาหารทะเล The Seafood Lab ซึ่งจะมีความแตกต่างกับร้านอาหารทะเลที่มีอยู่ในปัจจุบันดังต่อไปนี้ The Seafood Lab คอนเซปต์หลักของร้านก็คือ ร้านอาหารทะเลที่ผสมผสานการรับประทานอาหารทะเล กับบรรยากาศของห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่และให้ความรู้แก่ลูกค้า ร้านมีโซนที่ออกแบบให้เหมือนห้องทดลองวิทยาศาสตร์ทางทะเล โดยมีอุปกรณ์ทดลองและบรรยากาศแบบห้องแล็บ ลูกค้ารู้สึกเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังทดลองและค้นพบรสชาติของอาหารทะเล และจัดแสดงตู้ปลาขนาดใหญ่ที่มีสัตว์ทะเลหายาก หรือสัตว์ทะเลที่เลี้ยงไว้เพื่อการศึกษา เช่น ปลาดาว เม่นทะเล พร้อมป้ายอธิบายข้อมูล ลูกค้าสามารถโต้ตอบหรือเลือกชมเมนูผ่านโฮโลแกรมได้ ทำให้การสั่งอาหารหรือการค้นหาข้อมูลน่าสนใจยิ่งขึ้น โดยจะอธิบายข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุดิบ แหล่งที่มา ชนิดของสัตว์ทะเล หรือกระบวนการผลิตแปรรูป คุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าเรียนรู้และเข้าใจเมนูได้มากขึ้น ทางร้านจะมีสตอรี่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับที่มาของอาหารทะเลและเครื่องดื่มแต่ละอย่าง เพื่อเพิ่มความน่าสนใจ อาหารทะเลจะถูกนำเสนอในรูปแบบของการทดลอง เช่น DNA กุ้งมังกร กุ้งมังกรย่าง เสิร์ฟพร้อมซอส 3 ชนิด แต่ละซอสมีสีสันและรสชาติที่แตกต่างกัน นำเสนอในหลอดทดลองเล็กๆ 2. สารสกัดไข่มุก หอยนางรมสด เสิร์ฟในเปลือกหอยที่วางบนจาน ราดด้วยซอสไข่มุก 3. Coral Reef Salad สลัดผักรวมกับสาหร่ายทะเล ผลไม้ และน้ำสลัดซีฟู้ด เสิร์ฟในชามแก้วใส ด้าน Activity Sea Lab Tour จะมีการจัดทัวร์สั้นๆในร้าน เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ทะเลและการทำอาหาร โดยมี DIY Seafood Experiment ให้ลูกค้าได้ลองทำอาหารง่ายๆ เช่นการผสมซอส การปรุงรส หรือการประกอบอาหารจานเล็กๆ ภายใต้คำแนะนำของเชฟ ร้านจะประสบความสำเร็จในการขายได้อย่างไร The Seafood Lab ไม่ใช่แค่ร้านอาหารทะเลทั่วไป แต่ยังเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้และความสนุก ร้านมีจุดแข็งที่ดึงดูดลูกค้าหลากหลายกลุ่ม ครอบครัว เด็กๆ จะชอบบรรยากาศผจญภัยแบบห้องทดลองทางทะเล และยังได้เรียนรู้เรื่องสัตว์ทะเลไปพร้อมๆกัน วัยรุ่นและวัยทำงาน กลุ่มนี้มองหาคาเฟ่หรือร้านอาหารที่มีคอนเซปต์โดดเด่น เพื่อถ่ายรูปลงโซเชียล ที่สำคัญรสชาติอาหารยังอร่อยและถูกปากลูกค้า แม้ว่าจะมีการนำเสนอที่แปลกใหม่ มีการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง คอนเซปต์ที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้ร้านโดดเด่นและเป็นที่น่าจดจำ การตลาดแบบปากต่อปาก ลูกค้าจะบอกต่อประสบการณ์ที่แปลกใหม่และน่าประทับใจให้กับเพื่อนและครอบครัว โอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มเติม ร้านสามารถขายสินค้าที่ระลึก เช่น แก้วน้ำ เสื้อยืด และของเล่นที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ทางทะเล The Seafood Lab กับการใช้เทคนิคการคิดสร้างสรรค์จาก 6 เทคนิค เทคนิคแรกคือ การหาความใหม่ด้วยการระดมสมอง การคิดค้นไอเดียใหม่ๆ โดยไม่จำกัดแนวคิดเดิม คือการนำเอาอาหารทะเลมาผสมผสานกับทีมห้องทดลอง เพื่อสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่และให้ความรู้ 2. เทคนิคการกลับสิ่งที่จะคิดและคิดมุมกลับ การพลิกมุมมองการรับประทานอาหารแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นการทดลองที่ลูกค้าสามารถมีส่วนร่วมในการค้นพบรสชาติและองค์ประกอบต่างๆ ซึ่งเป็นการกลับแนวคิดจากการรับประทานอาหารแบบ passive เป็น active 3. เทคนิคการทำของเก่าให้เป็นของใหม่ แนวคิดนำสิ่งที่มีอยู่แล้วคือ อาหารทะเลและเทคนิคการปรุงอาหาร มาปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอให้น่าสนใจมากขึ้น นำเทคนิคโมเลกุลแกสโตรโนมีมาใช้ในเมนู DNA กุ้งมังกร เพื่อเปลี่ยนวิธีการเสิร์ฟและประสบการณ์ของลูกค้า 4. เทคนิคการขยายขอบเขตของปัญหา จากรูปธรรมสู่นามธรรม การคิดค้นคอนเซปต์ที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การรับประทานอาหาร แต่ขยายไปสู่การสร้างประสบการณ์แบบทดลองค้นพบ ที่รวมองค์ประกอบทางวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วย 5. เทคนิคการใช้การเปรียบเทียบเพื่อหามุมมองใหม่ๆ การเปรียบเทียบแนวคิดของร้านอาหารทะเลทั่วไป กับคอนเซปต์ The Seafood Lab ที่เน้นการทดลองและการเรียนรู้ ทำให้เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนในการนำเสนอประสบการณ์ให้กับลูกค้า 6. เทคนิคจับคู่ตรงข้ามเพื่อหักมุมสู่มุมใหม่ การนำแนวคิดที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันมารวมกัน คืออาหารทะเลกับห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ซึ่งโดยปกติแล้วเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน แต่ถูกนำมาผสมผสานเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนประกอบของรายวิชา การคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมทางธุรกิจ อาจารย์ผู้สอนคือ อาจารย์จราวุธ เอี่ยมสะอาด ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังจนจบค่ะ